ฝั่งด้านนี้เป็นประเภทไม้ลิ้นมังกรนะครับ ก็เป็นไม้ประกวดเหมือนกันนะครับ ที่ซึ่งประกวดไปเมื่อวานนี้นะครับ แต่เขาล้อมรั้วไว้ล้อม ไม่ให้เราเข้าอีกอย่างเขาแฉะมันแฉะด้วยแหละ อืม เนี่ยครับ ก็มีหลายๆพันแปลกตาที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็มี อันนั้นก็จะเป็นชั้นเหมือนเจดีย์เลยเห็นไหม อันนั้นอะ เห็นไหมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไป เนี่ยฮะ มันเป็นชั้นเหมือนเจดีย์เลยอะ สวยเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ประเภทลิ้นมังกรนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านนี้เป็นโชคเก้าชั้นนะครับ แน่นอนว่าอันใหญ่ๆก็ชนะเลิศนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ยอดเยี่ยม มีสีสวยๆ ด่างชมพู ด่างเหลือง นะครับ ก็ สวยเหมือนกันนะครับ มีดอกด้วยนะครับ มีดอกด้วย เห็นไหมครับ มีดอกด้วย ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประเภทด่างชมพู ด่างสีนะครับ เป็นประเภทด่างสี มาดูประเภทด่างเหลืองด่างขาวนะครับ ด้านนี้เป็นโชคเก้าชั้นเหมือนกันนะครับ ด่างเหลืองด่างขาว ในรุ่นกระถางไม่เกินแปดนิ้วนะครับ นี่ฮะ ข้างในก็มีนะครับ สวยๆทั้งนั้น อันนี้คือชมเชยนะครับ ชมเชยก็จะด่างสวยเลย เหมือนลายหินอ่อนเลยครับ เนี่ยครับ สวยมาก มาดูอีกหนึ่งประเภทนะครับ ตรงนี้เป็น รุ่น เอ่อ ตระกูล เศรษฐีเงินหนานะครับ เศรษฐีเงินหนา นี่ครับ สวยมาก เห็นไหมครับ ข้างในอันนี้คือยอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง นี่ฮะ เยอะมาก อันนี้สวยมากครับ อันนี้ก็สีสวยดีครับ ดำเมี่ยมเลย สวยมาก สวยนะครับ สวยมากๆเลย สีดำซะเยอะ มาดูอีกหนึ่งรุ่นประเภทนะครับ เป็น ประเภท อาโกนิมานะครับ นี่ฮะ โกนิมาที่ผสม สวยมาก สีแดงสดไปเงาเลยครับ คล้ายๆแผ่นพลาสติกเลยนะครับ อันนี้สวยมาก ชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วย เหมือนแผ่นพลาสติกเลยอ่ะ แดงมากเลย นี่ครับ สวยมากๆ อันนี้น่าจะใช่ประเภทเดียวกันนะครับ แต่ยาวหน่อย รุ่นใหญ่หน่อย อันนี้ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ มีลายเส้นที่สวยมาก เห็นไหมฮะ ฝั่งด้านนี้ก็สวยนะครับ สวยมากๆเลย ครับ อันนี้ใบแปลกดีครับ เห็นไหมครับ แปลกมาก นี่ครับ บรรยากาศในงานนะครับ ก็ เดินชมไม้ในสวน แล้วก็มีการ จับจ่ายใช้สอยซื้อขายบอนสีด้วยนะครับ ตลอดทั้งแนวเลย เห็นไหมครับ ลักษณะเหมือนเดินในสวนกัน มาชมกันต่อทางด้านนี้นะครับ เป็นไม้ประเภท เอ่อ โกศลนะครับ หลายๆพันธุ์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ นี่ก็จะเป็นสามแฉกหน่อยฮะ สวยๆทั้งนั้นนะครับ เป็นไม้ประกวดนะครับ เป็นไม้ประกวด อันนี้ชนะเลิศนะครับ อันดับหนึ่ง อันนี้ก็สีเข้มเลยเห็นไหมฮะ สีออกดำๆเลยอ่ะ นี่ฮะ ดูด้านใน นี่ครับ สวยมากๆนะครับ ก็มีหลายๆส่วนที่เขาส่งเข้ามานะครับ เป็นส่วนโกศล อันนี้เหมือนลายกนกไทยเลยอะเห็นไหมครับ ที่เขียนว่าชนะเลิศอันดับสามเนี่ยครับ ใบเงามากเลยอะ อันนี้อันดับหนึ่งนะครับ ใหญ่มาก อันนี้เป็นประเภทโกศลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อตรง งานประกวดโป๊ยเซียนนะครับ ด้านนี้นะครับ งานประกวด โป๊ยเซียน นี่ครับโป๊ยเซียนก็จะมีมีชื่อด้วยนะครับ บางสายพันธุ์นะครับ ที่เขาจดชื่อกัน ก็อันนี้ก็ดอกสีชมพูดอกใหญ่มากนะครับ เทียบจากนิ้วเห็นไหมฮะใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากใหญ่มาก โป๊ยเซียนเดี่ยวไม้ใหม่อันนี้รู้สึกว่าเขาจะผสมใหม่นะครับ อันนี้สีชมพูดูในต้นเดียวมีหลายเฉดสีมากเลยนะครับ สวยมาก ด้านนู้นเหรอฮะ อันนี้สวย กลีบเหมือนดอกไม้ฝรั่งเลยอะครับ สวยมากๆเมื่อวานนี้รู้สึกฝนจะตกแล้วก็ ทำให้ไม้ชุ่มฉ่ำกันนิดนึงนะครับ อันนี้กลีบจะเป็นแบบว่าจุดๆขาวๆนิดนึงนะครับอันนี้สวยมาก นะครับสวยมากๆอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับมีหลายสีเลยสีออกเหมือนชมพูโอรสครีมครีมหน่อย สวยมากนะครับ ความพิเศษของเขาอะลักษณะเขาอะจะคล้ายๆกันกับกลีบดอกกุหลาบนะครับ ไม้ประเภทนี้นะครับ เห็นไหมครับสวยมากอันนี้ก็จะมีเขียวๆเหลือบๆมาหน่อยนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งโอ้อันนี้ใหญ่มากเลย โป๊ยเซียนเดี่ยวดอกใหญ่นะครับอันนี้เป็นประเภทดอกใหญ่ อันนี้ก็จะเหลือบเขียวเห็นไหมครับเขาจะเหลือบเขียวตรงขอบ ขอบใบนะฮะ อันนี้ดอกใหญ่มาก ดอกเขาสวยมากจริงๆนะครับโป๊ยเซียน ถ้าใครที่สนใจไม้ประเภทนี้นะครับ เนี่ยฮะดอกใหญ่มาก ดูนิ้วผม เล็กไปเลยอ่ะ อันนี้สีเหลืองนะครับ อันนี้สีขาว อันนี้สวยเลยอ่ะ อันนี้ก็สีเหลือง สวยมากดอกใหญ่มากนะครับ จริงๆผมว่าใหญ่กว่ากลีบกลีบดอกกุหลาบด้วยซ้ำนะครับเนี่ย เห็นไหมกลีบเขาใหญ่มากเลย เนี่ย ใหญ่มาก โป๊ยเซียนเดี่ยว ดอกแดงอันนี้ประเภทสีแดงนะครับ อันนี้คือชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับ ไม้ประเภทนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นประเภทแทงยอดหรือเปล่านะครับก็คือแทงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ ตัดยอด เรื่อยๆเลยหรือเปล่าในการขยายพันธุ์นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ อันนี้ประเภทสีเหลืองนะครับ นี่ฮะประเภทสีเหลือง สวยมาก อันนี้ชนะเลิศนะครับโปเซียนชนะเลิศ สวยมากๆ อันนี้ ดอกรวมสีนะครับ ดอกรวมสีก็จะมีหลายสีในหนึ่งต้นนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่า มีเขียวมี สีโอรสนะครับ นี้มีขาวมีชมพูมีเขียว อันนี้ได้ได้หลายหลายหลายสีเลยครับ สวยมากๆ อันนี้มีส้มมีเขียวมีเหลือง สวยมากครับ อืมสวยมาก โป๊ยเซียนประเภทกอนะครับ กอตกแต่ง นะฮะเขาก็จะจัดกอสวยงาม อันนี้อันดับหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนทางด้านการขายของเอ่อในงานนี้กันต่อนะครับ โซนด้านนี้เป็นนิทรรศการฟาร์มตัวอย่างนะครับ เขาจะมีปลูกผักปลูกพริกผักสวนครัว เต็มไปหมดเลย มีอะโวคาโดเต็มเลยอ่ะ อันนี้อะโวคาโดนะครับ อันนี้คือบ่ออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นปลาสเตอร์เจียนครับผม
กินได้ไหม
กินได้ครับปกติแต่ปกติส่วนใหญ่เขาจะเอาไข่ไปทำปลาไข่คาเวียร์
อ๋อเนี่ยเหรอที่ก็ไป
อ๋อ ที่เขาไปทำไข่ปลาคาเวียร์เหรอ
ไข่มันที่เป็น ปลาทำไข่มันเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับผมไข่ปลาคาเวียร์ก็คือไข่ของปลาสเตอร์เจียนที่นำไปปรุงรส
อืม
อืม
มันอยู่บ้านเราได้ไหม
อยู่ได้ครับอันนี้เลี้ยงที่เชียงใหม่ครับผมเอาลงมา แต่ต้องอยู่ในน้ำเย็น
อันนี้คือน้ำเย็นเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผม เย็นประมาณสิบเก้าองศา
ผมเขาว่าอยู่มันคือปลาต่างประเทศเนาะ
ใช่
อืม
อันนี้
แล้วเขาวางไข่ยังไงอะครับ
ปกติ ถ้าในธรรมชาติก็จะวางไข่ตามในพวกเอ่อมันอยู่ตามทะเลสาบครับผม แต่ว่าที่เนี่ยเราใช้วิธีการผสมเทียมแทน เพราะว่ามันน้ำมันไม่เย็นพอ
อืม แล้วเราเก็บไข่ยังไงครับ
ผ่าท้องครับผม
ผ่าท้อง
ผ่าท้องก็
แล้วเขาตายไหมอะ
ตายครับผม
ก็คือต้องให้เขาตายไปเลย
ใช่ครับผมจะเก็บได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งตัว
อ๋อ
ไข่เยอะไหมคุณเรียน
อืม ไข่
เอ่อ
ได้ประมาณกี่โลครับ
ถ้า
คุ้มไหมอะ
ถ้าสมมติแม่มันหนักสิบโล ให้ไข่หนึ่งกิโลครับผม
ให้ไข่หนึ่งกิโล
สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว
อ๋อ
ประมาณประมาณนะครับ
ก็
ก็แล้วแต่สายพันธุ์ด้วย
แต่ก็สงสารเขาเหมือนกัน <laughs> สงสารเขาเหมือนกันนะ
แต่ถ้าเกิดเราไม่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 ผ่ามันมันจะเป็นตัวไม่ไข่มัน
ไข่มันถ้าไม่ได้รับการผสมมันก็ไม่ฟักครับผม
เราเขาบอกอยู่ว่าเขาจะผสมเทียมไง
ใช่ครับถ้าเกิดต้องการลูกปลาก็จะใช้วิธีการผสมเทียม
อืม อืม
ผ่าท้องเอาไข่มาก็รีบนำเชื้อผสม
ครับ เลี้ยงอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับอันนี้คือมาโชว์ในงานเฉย
ใช่ครับผมตัวพวกเอ่อสี่ตัวนี้มาจากดอยดำครับ
ๆอ๋อ อันนี้เขาผสมกันมาหรือยังครับหรือว่ายัง
อะไรนะครับผม
เขาผสมมาหรือยังครับ
อ๋อยังครับผมเป็นตัวผู้ทั้งหมดครับ
ยัง อ๋อตัวผู้ทั้งหมด
ซื้อก่อน
อ๋อ
อันนี้น้องมาจากเชียงใหม่เนอะ
ไม่มีอะไรเล่นเหรอ
มีอย่างเล่นแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
อ่าขอบคุณครับมันเม็ดกาแฟก็มีนะ
อันนี้ก็เป็นเหมือน นิทรรศการของฝั่ง ฝั่งเอ่อ
ใช่ต้นกาแฟที่ว่า
อันนี้คือต้นต้นกาแฟเหรอต้นเม็ดกาแฟเหรอ
ใช่ต้นกาแฟ
อืมนี่ครับต้นเม็ดกาแฟ
แต่พันธุ์เชียงใหม่เลย อันนี้พึ่งพึ่งโพง
ผึ้งหลวงอะ เนี่ยครับ ผึ้งนะครับ
ลูกว่าเหรอ
อ่าเห็นเม็ดกาแฟแล้วข้างใน
เออมันเป็นกาแฟ
ไปดูอ่ะไปดูกาแฟ
เห็นเม็ดกาแฟไหมครับข้างใน
นี่ไงนี่กันนี่นี่กันนี่
ลูกอะโวคาโดก็มี
เอออ่ะเม็ดเม็ดกาแฟ
เอ่อไม่
นะครับแล้วก็มี
เอาอะโวคาโด
อะโวคาโดด้วยนี่มี
นี่
ขายทั้ง ขายเป็นต้นด้วยนะมีต้นแบ่งขายด้วยนะ
นี่ต้นละร้อยเหรอ
อืม มีอะโวคาโดสำหรับคนที่ชอบ
อ๋อนี่ไง
ทานอะโวคาโดนะครับ
อืม ทำเป็นท่อไว้ก่อน
อันนี้เห็ดเต็มไปหมดเลยหลายหลายพัน
เราทำโปะทำอย่างนี้
อืม อันนี้จะเป็นเห็ดนางรมดำปะ
ไม่ไม่แน่ใจ
นี่ไงประเภทเห็ด
เออ ตีนี้ก่อนดิตีนี้ก่อนเลย
อะไรนะคะ หกถึงแปดเดือนค่ะแต่เจ็ดวันเจ็ดถึงสิบวันออกหนึ่งรุ่นออกเป็นดอกเนี้ยหนึ่งรุ่นพอเราเก็บไปแล้วก็อีกเจ็ดถึงสิบวันถึงจะออกอีกหนึ่งรุ่น
ผมอยู่ในน้ำเกือบปีเลยเจ็ดแปด
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
เดือน
ข้างบนนั่นสีดำๆคือเห็ดอะไรครับ
คนญี่ปุ่นค่ะ อย่างนี้อะค่ะ
อืมเห็ดโคนญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
เนี่ย
นี่นี่
อ่า
อืม
อืม
ดูดีเลย ดู อืม เออเธอทำแบบนี้
หรือเราจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อยู่ได้
เออทำแบบนี้เออ
เอออันนี้ทำได้นะ
จริงอะ
แล้วลมเขาพัดผ่านไม่เป็นไรใช่ไหมครับหรือเราต้อง
เรามีแสลนตรงนี้ค่ะ
แต่สแลนมันก็บางๆหน่อยอะเนาะ
กันได้อยู่
ค่ะ
ก็คือกันแมลงกันอะไรเฉยๆใช่ไหมครับ
คือให้ความชื้นเขาอะค่ะก็คือพอหลังจากเรารดน้ำไปแล้วประมาณสิบนาทีอะค่ะถึงจะปิด
อือหือ
ปิดแต่ไม่ต้องปิดถึงข้างล่างนะคะให้เขามีระบายอากาศได้ไม่งั้นดอกเขาจะไม่โต
อ๋อ
โอ
จ้ะ
้
อันนี้คือ
แบบนี้ก็ได้นะ
ได้อันนี้ก็วันนั้นก็ปิด
อันนี้ก็ทำเป็นเหมือนกระด้งแล้วก็เอาติด
ใส่ขวดได้ไงเออขวด
เอออันนี้ใส่ขวดใช่ไหม
ก็คือเอาขวดอะค่ะตัดตัดรองเพื่อที่จะรองแต่ละก้อนละก้อนนะคะไม่ให้มันกดทับกันนะคะ
อืม ครับ
แบบนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
แล้วรดน้ำยังไงครับก็คือ
รดน้ำด้านบนได้เลย
เออก็ง่ายดีเนาะอันนี้สะดวกดีนะครับ อืม
ค่ะ
ขอบคุณครับผม อันนี้เป็นฟาร์มปลาทะเลตัวอย่างนะครับ ฟาร์มปลาทะเลตัวอย่างเออปลาทู
ไม่ใช่ปลา ไม่ใช่ปลาทู
เขาเขียนไว้ว่าว่าปลาทูเนี่ยไง
เป็นปลาทีมีสี่ตัว
อันนี้เป็นปลาทูนะครับตัวเป็นๆเลย ปลาทู ปลาทูอันนี้ปลารังปลารังคืออะไรอ่ะ ปลารังนะครับ ปลารัง
คล้ายๆปลาทู เนาะ
อืม
แต่ ไม่ชัวร์ด้วย ยาว
อันนี้ก็เหมือนว่าเป็นงานนิทรรศการเพาะปลูก พืชไม้สวนครัวนะครับ
ฟาร์มตัวอย่าง
ตามตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ดูด้านในไหม ดูด้านในกันต่อนะครับ
อย่างดูแล้ว
นะฮะ บรรยากาศภายในงานนะครับ มีดอกไม้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายทางออกดีกว่า ไป
นั่นก็ทำอะไรอ่ะ
เรามาดูบรรยากาศในงานนะครับทางด้านการขายของนะครับ หืม อ้าวไปโดนแฟลช แป๊บหนึ่งนะครับ ต่อเมื่อกี้นี้ แฟลชเข้านะครับ มีน้ำเปล่าเครื่องดื่มบริการนะครับแล้วก็อาหารมากมายเลยครับ มีไอศครีมด้วยนะครับ
น้ำอะไร โค้กเหรอ โค้ก
มีผลไม้ด้วยนะครับ มีไม้นานาพันธุ์ขายเต็มไปหมดเลยนะครับ
เห็ดทอดไหม
มีต้นกัญชาด้วย มีไม้ประดับมากมายเลยนะครับ
สองหมื่น ถ้าเป็นฝักนะ โลนึงสองหมื่นค่ะ
นี่ครับบรรยากาศข้างในนะครับ กว้างมาก
ร้อนอย่ากลัวร้อนนะ ร้อนแค่นี้เดี๋ยวก็เย็นแล้ว มันไม่จะไปร้อนไปถึงบ้าน
มีสินค้ามากมายจำหน่ายนะครับ
ทานะคุณพี่ขออนุญาต
มีไก่เขาสวนกวางด้วย
ร้อนนี่ก็ให้ฉัน
อืมครับ ป้า